นี้เราก็เริ่มจากนะคะ เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ เราทำชิ้นหน้าก่อนนะคะ เราเอาแพทเทิร์นที่ครูให้ไปออกมานะคะทำตามเลยนะ ตัดเอาเส้นนี้นะ เส้นที่มีรังดุมนะคะ ตัดเส้นที่มีรังดุม นักเรียนก็ก๊อปไว้ต่างหากแผ่นหนึ่งเอาเก็บเอาไว้แล้วอีกแผ่นหนึ่ง นักเรียนก็เอามาทำนะคะ ตัดตรงนี้ก่อนตามเส้นก่อนนะคะพับขยับเข้าไปได้ ทีนี้เหลือข้างล่างไว้นะคะ เหลือข้างล่างไว้อย่างนี้ นักเรียนเอาสกอตเทปแปะไว้ก่อน นะแปะไว้อย่างนี้ มันจะได้ไม่กระดุกกระดิกไปไหน ตอนนี้จุดแรกที่เราจะปรับนะคะ นักเรียนตัดตรงนี้ก่อน เราจะทำข้างล่างให้เขาย้วย นักเรียนก็เอา ตัดเลย ตัดตามนี้เลย นะคะ แล้วเราก็ค่อย ไปขยับคอเอาทีละส่วน ตัดออกมาอย่างนี้นะคะ เอาจุดอกชนกัน เอาตรงนี้ชิดไป เดี๋ยวนะ ตัวนี้อาจจะคาดเคลื่อนตรงจุดอก เพราะว่ารักแร้มันจะต้องตรงลักษณะนี้ถึงจะสวยนะคะ นักเรียนแปะไว้อย่างนี้เลย แปะไว้เลยอย่างนี้นะคะ เห็นไหม สังเกตไหมมันจะบานออกไป เดี๋ยวครูขีดเส้นให้ดู มันจะบานออกไปอย่างนี้ คราวนี้ มันบานมากไป เราก็ต้องใช้วิธีหุบนะคะ วิธีหุบก็โดย ตรงนี้วัดดูเท่าไหร่10 เซน ไม่ถึง10 เซนดิประมาณ10 เซน นักเรียนก็เอาเข้าตรงนี้มา5 เซนนะ เอาครึ่งเดียวพอ จากนั้นนักเรียนขีดนี่เลยเห็นไหม เขาก็จะตรงไปอย่างนี้ เอาเข้ามาจากของเดิม5 เซนนะคะ นี่เอาเข้ามาจากของเดิม5 เซน ทีนี้เพิ่มความยาว เพิ่มไปอีกสัก มันเป็นเสื้อคลุมควรจะยาวหน่อย เอาเพิ่มไปอีกสัก3 นิ้วนะคะ นักเรียนก็วัดจากที่ชายไป3 นิ้ว แล้วก็ค่อยๆแต่งเส้นมาตามนี้นะคะ นี่คือความยาวของใหม่ ตรงกลางหน้าของใหม่ ตรงที่เราจะทำเป็นเสื้อคลุมมันจะชนกลางใหม่ก่อน เอาเส้นไหล่ออกมาก่อนนี่เส้นไหล่อยู่ตรงนี้ รักแร้อยู่ที่นี่นะคะ ลายเดิมอยู่ที่นี่ นักเรียนกั้นไว้ คราวนี้ นักเรียนผ่าตรงนี้นะฟึบอย่างนี้นะ ตามครูนะกะเอาแถวนี้แหละ แถวบ่านี่นะ มองเห็นไหมเอ่ย ปุ๊บเข้ามาใกล้ๆ นี่ตรงนี้นะคะ นักเรียนขีดเส้นรักแร้ให้สวยงามเหมือนเดิม ขีดเส้นไหล่ทำเครื่องหมายขั้นนี้ไว้ เราจะขยับเข้ามาก็ไม่ต้องใส่ เราก็เอาผ้าตามปกติ หมายความว่าเลื่อนผ่าแล้วก็เลื่อนเข้ามานะคะ2 เซนนะคะ อันนี้ของเดิมอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะใช้ของใหม่นะคะตรงนี้นะคะที่เราเลื่อนเข้ามา ตอนนี้นักเรียนก็หาไม้บรรทัด โค้งเรา นะคะโค้งลงมาอย่างนี้นะคะวางให้ชิดอย่างนี้โค้งลงมาเลย นี่เห็นไหมคะโค้งลงมา นี่ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เห็นไหม นี่อย่างนี้นะคะตอนนี้ตัด ออกตัดออกจะได้ไม่งงนี่ ให้เขาโค้งไปหากันแบบนี้นี่อย่างนี้นะคะ ขีดเส้นให้ใหม่ เป็นเสื้อตัวใหม่แล้วนะ เป็นเสื้อตัวใหม่แล้วนะคะนี่ตรงนี้ ไอ้เกตนี้เลิกใช้แล้วนะเราเลื่อนตัดแล้วเราเลื่อนเข้ามาเพราะว่าเราต้องการชิดคอ นี่ชิ้นหน้ามีแค่นี้คราวนี้เรามาเช็คลูกไม้ลูกไม้เรามีแค่2ชิ้น แล้วอีกชิ้นหนึ่งเป็นแขนอันนั้นเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้เอาอันนี้ไป นี่เอาชิ้นนี้นะคะ ความยาวเท่ากัน ก็ทบไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูวัดความยาวลูกไม้ให้เดี๋ยวนักเรียนมาถามครูว่าลูกไม้ยาวแค่ไหน อ้าว75 เซนนะคะ กว้าง26 เซนนะ ของสีฟ้านี่ก็เหมือนกันแล้วแต่นักเรียนจะเอานะเดี๋ยวครูพิจารณาทีหลังเพราะว่า ครูอยากให้นักเรียนเห็นความแตกต่างเอาสีฟ้าเหมือนเดิมสีแดงไม่เอานักเรียนก็เอาลูกไม้สีฟ้ามานะคะลูกไม้ของเรามีสีอะไรก็เอามา ความยาว75 เซนความกว้าง25 เซนนะคะ นี่นักเรียนก็ทบไปดูว่าเดี๋ยวเราจะเอามาวางตรงนี้นะคะนี่ที่เหลือก็เป็นไปตามนี้แต่ว่าอันนี้พักไว้ก่อน ให้วางผ้าตามโค้งตามที่เราวัดมาอันนี้คือชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะ ทีนี้ตัดตัดตัดเดี๋ยวจะพาวางผ้าคลิปต่อไปตรงนี้ตัด ทีนี้บางคนหน้าอกใหญ่ใส่แล้วชายมันเชิดขึ้นให้นักเรียนแก้ไขตรงชายนิดนิดนิดนึงเอาลงมาครึ่งนิ้วนะคะนี่ให้ชายมันต่ำลงมาครึ่งนิ้วมันก็จะไม่เชิดขึ้นนะคะ ตรงนี้แก้ไขนิดนึง จากนั้นตัดเลย เราก็จะได้ pattern อันใหม่ละ pattern อันใหม่แล้วหน้าตาแบบนี้นะ อันนี้คือ ชิ้นหน้านะคะ ต่อไปชิ้นหลัง ตัดออกมานะคะตัดออกมา ใครยังไม่มีเตรียมนะ นักเรียน ก๊อปออกมาแล้วนะนักเรียนวางที่นี่เลยตรงกลางเขาจะโค้งเข้าไปปล่อยเขาเลยตรง ข้างบนชิด ตรงข้างล่างห่างครึ่งเซนนะคะห่างประมาณนี้ครึ่งเซนนะ ถ้าไม่ห่างก็มันวางไม่ได้นะคะนี่ต้องวางตรงชายห่างครึ่งเซน แล้วเอาสกอตเทปแปะไว้ก่อน เสื้อที่เหมือนตัวสีครีมครูนักเรียนจะแย้งว่ามันทำไมไม่เท่ากันนักเรียนเช็คที่นี่ก่อนนะคะก่อนที่จะไปวางผ้าให้จุดตรงนี้ตรงกันแล้วค่อยๆไล่มามันขาดแค่ไหนนักเรียนก็เติมเส้นนะคะ เติมเส้นนี่เอากระดาษแทรกเข้าไปแล้วก็เติมเส้นนะคะนี่สมมุติว่านักเรียน นั่นแล้วมันไม่พอดีนักเรียนเติมเส้นแบบนี้นะคะสาธิตวิธีเติมเส้นหน่อย เหน็บเข้าไปในนี้ นะคะเอา ตรงนี้ให้เท่ากันแล้วก็ไล่มาเห็นไหมมันห่างกัน ตรงนี้มันห่างกันนี่เห็นไหมนักเรียนเติมเส้นก่อนอันดับแรกนะคะ เช็คก่อนนะคะก่อนที่จะไปวางผ้า บางทีมันคาดเคลื่อนเอาตามไม้โค้งเลยเอามุมไหล่ที่นี่แล้วก็เอารักแร้ ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมบางทีตรงนี้มันดีดออกไปนะคะ สูตรนี่เลยคือวางสันทบนะคะ คราวนี้เราจะมาย้ายเรื่องคอนะคะคอเราต้องการให้ชิด ขีดยาวเข้าไปด้านในอยู่ที่นี่นะคะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ขีดเส้นตั้งฉากนี่มองให้เขาขนานกับตรงนี้ขนานกัน แล้วเอาตรงปลายปกของเดิมนี่นักเรียนเอียงเข้าไป 1.5 เซนนะคะ 1.5 เซน เอียงเข้า เอียงจากมุมนี้ 1.5 เซนเห็นไหมคะ ก็จะได้คออันใหม่คืออันนี้แล้วตรงนี้เอาไม้โค้งนะคะความสูงของคอเดี๋ยวเกิด มันกลัวมันไม่เท่ากันนักเรียนก็เอาชิ้นหน้ามาเทียบนะคะชิ้นที่เราทำเท่ากันนะคะ โอ้ เอาตามเส้นนะเมื่อกี้ครูยังไม่ได้ตัดเส้นนี้ออก มุมนี้ของใหม่นะมุมนี้เห็นไหมเขาก็จะอยู่ตรงนี้เท่ากันนะเช็คแล้วได้แล้วเท่ากันความเอียงเท่ากันเห็นไหมเราเข้าไป 1.5 เซนความเอียงก็จะเท่ากันมุมคอนักเรียนเอาของชิ้นหน้าเป็นหลักเลย แล้วก็เอาไม้โค้งใส่นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ เราก็จะได้คอหลังอันใหม่นะคะทีนี้ตัดผ้าให้ดูจะได้ไม่สงสัย ถ้านักเรียนอยากเอาเว้าเข้าก็เว้าเข้า ถ้าอยากเอาออกมาก็เอาออกมานะอันนี้ มันแล้วแต่หุ่นใครหุ่นมัน พอได้ตรงนี้ปุ๊บ มุมนี้ นี่ตรงไปเลยเอาของใหม่นะคะ นี่ เราก็จะได้ของใหม่คืออันนี้นะคะ นี่ก็เตรียมวางผ้าได้เลย เดี๋ยวแขนเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยทำแขนนะคะ มันจะได้พอดีอ่ะโอเค เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมวางผ้าคลิปหน้าพาทำแขนแล้วก็วางผ้านะ นักเรียนเตรียมผ้า สโลงหนึ่งผืน หาลูกไม้มา1 เมตรเพื่อที่จะ มันน่าจะทำได้2ตัว ถ้าครึ่งเมตรมันก็น้อยไป นักเรียนซื้อเมตรหนึ่งเลย เหลือไว้ตัวหลัง เพราะว่าเราต้องไปแต่งที่แขนด้วยนะคะ คราวนี้เดี๋ยว อันนี้ก็เตรียมไว้เลยไปวางผ้านะคะคลิปต่อไปพบกันคลิปต่อไปนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ